สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai Podcast ครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาคุยเรื่องที่หลายคนกำลังเจออยู่ แต่อาจจะยังไม่กล้าพูด ไม่กล้าถาม หรือบางทีก็ยังไม่กล้าจะยอมรับกับตัวเองด้วยซ้ำนะครับ นั่นก็คือเมื่อไหร่ถึงเวลาที่เราควรจะเปลี่ยนงานแล้ว ลองคิดดูนะครับ ตื่นเช้ามา เราลืมตาขึ้นมาพร้อมกับเสียงนาฬิกาปลุก แล้วความรู้สึกแรกที่เข้ามาในหัวคือ โอ๊ย ต้องไปทำงานอีกแล้วเหรอหรือบางคนกำลังนั่งอยู่บนรถไฟฟ้าตอนนี้มองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วก็คิดว่า ฮ่าชีวิตเราจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานไหมนะ หรือบางคนกำลังนั่งทำงานอยู่ที่ออฟฟิศแอบเปิดเว็บหางานดูเล่นๆแต่ก็ยังลังเลว่า จังหวะนี้ใช่เวลาที่ควรจะเปลี่ยนงานหรือเปล่า ผมเข้าใจนะครับ เพราะการตัดสินใจเปลี่ยนงานมันไม่ใช่เรื่องง่าย มันเหมือนกับการที่เราจะย้ายบ้านที่เราต้องคิดหลายอย่าง ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างข้อดีข้อเสีย ต้องดูจังหวะและโอกาสที่เหมาะสมด้วย แต่วันนี้ผมจะมาแชร์ 9 สัญญาณที่บอกว่าถึงเวลาแล้วล่ะครับที่เราควรจะมองหาโอกาสใหม่ๆกัน และก่อนที่จะไปดูว่าสัญญาณเหล่านั้นมีอะไรบ้าง ผมอยากให้ทุกคนลองหยุดคิดสักนิดนึงครับ ลองถามตัวเองว่าตอนนี้เรามีความสุขกับงานที่ทำอยู่หรือเปล่า หรือเราแค่ทนทำไปวันๆเพราะกลัวการเปลี่ยนแปลง สัญญาณที่ 1 บ่นทุกวันจนเพื่อนเริ่มเบื่อ คือถ้าสังเกตนะครับ พอเราไปเจอเพื่อนทีไร เราก็มักจะเริ่มต้นบทสนทนาด้วยการบ่นเรื่องงานทุกครั้ง เฮ้ย มึงรู้ป่ะวันนี้กูทนไม่ไหวแล้วว่ะ อะไรแบบนี้นะครับ เมื่อก่อนผมเคยคิดว่าการบ่นมันอาจจะเป็นเรื่องปกติ แต่พอมานั่งคิดๆดูดีๆ ถ้าเราบ่นเรื่องงานบ่อยจนกลายเป็นหัวข้อสนทนาหลักในชีวิตไปแล้ว นั่นเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากนะครับว่ามีบางอย่างไม่โอเคแล้วล่ะครับ ข้อที่ 2 เริ่มชากับทุกอย่าง ลองนึกภาพตามนะครับ วันหนึ่งหัวหน้าเดินมาบอกว่างานนี้ด่วนมาก ขอเสร็จพรุ่งนี้นะ แต่แทนที่เราจะรู้สึกกระตือรือร้นหรือเครียด เรากลับรู้สึกว่า จะทำยังไงก็ทำ ช่างมันแล้วแหละ นี่คือสภาวะที่เรียกว่าชาครับ หรือคือไม่รู้สึกอะไรแล้ว เหมือนกินยาชาไม่เจ็บ ไม่คัน ไม่มีความรู้สึก ซึ่งในโลกการทำงาน การที่เราเริ่มชากับทุกอย่างแบบนี้มันอันตรายมากนะครับ เพราะมันหมายถึงว่าเรากำลังหมดไฟแล้ว สัญญาณที่ 3 หาความสุขในที่ทำงานไม่เจอ ผมเคยได้ยินคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่างานที่ใช่ไม่จำเป็นต้องมีความสุขทุกวัน แต่ต้องมีความหวังในทุกวัน ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราทำงานแล้วไม่มีทั้งความสุขและความหวัง แล้วเราจะอยู่ไปทำไมครับ เหมือนเรากินข้าวที่ไม่มีรสชาติ ไม่มีความอร่อยแล้ว แถมยังไม่มีสารอาหารอีก แล้วเราจะกินไปทำไมล่ะครับ สัญญาณที่ 4 พยายามแก้แล้ว แต่ไม่ดีขึ้น อันนี้สำคัญมากนะครับ หลายคนพอเจอปัญหาในที่ทำงานก็อาจจะเลือกที่จะลาออกเลย ซึ่งผมว่ามันไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด ลองนึกถึงความสัมพันธ์กับแฟนของเรานะครับ ถ้าเรามีปัญหากัน เราก็ต้องลองคุยกันก่อน ลองปรับความเข้าใจ ลองหาทางแก้ แต่ถ้าลองทุกวิธีแล้วมันยังไม่ดีขึ้น นั่นแหละครับ ถึงเวลาต้อง move on จริงๆแล้ว สัญญาณที่ 5 ไว้ใจคนรอบข้างไม่ได้เลย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆอีกเหมือนกันครับ เพราะการทำงานไม่ใช่แค่เรื่องของงาน แต่เป็นเรื่องของคนด้วย ถ้าเราทำงานในที่ที่เราต้องระแวงตลอดเวลา กลัวว่าใครจะมาแทงข้างหลัง ต้องคอยเช็คอีเมลตัวเองซ้ำๆว่าเผื่อมีใครเอาไปใช้ผิดๆ มันก็น่าเหนื่อยอยู่นะครับ เพราะเหมือนเราต้องใส่เกราะทุกวัน แล้วเราจะทำงานได้เต็มที่ได้ยังไงครับ สัญญาณที่ 6 วันๆทำแต่งานซ้ำๆ ไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเลย ผมชอบการเปรียบเทียบชีวิตการทำงานเหมือนการปีนเขานะครับ ถ้าเราปีนอยู่ที่เดิม วนอยู่ที่เดิม มันก็ไม่ต่างอะไรกับการเดินวนๆอยู่ในที่เดิมๆ แต่ละวันถ้าเราตื่นมาทำงาน เราควรจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้าง อาจจะเป็นทักษะใหม่ ความรู้ใหม่ หรือแม้แต่มุมมองใหม่ๆ ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้เลย แสดงว่าเราอาจจะต้องหาภูเขาลูกใหม่ให้ปีนแล้วล่ะครับ สัญญาณที่ 7 โดนใช้งานเกินตำแหน่ง แต่เงินเท่าเดิม เวลาที่หัวหน้าบอกว่านี่เป็นโอกาสในการเรียนรู้นะ บางทีมันก็จริง แต่บางทีมันก็เป็นข้ออ้าง ที่เขาจะให้งานเราเพิ่ม แต่ไม่ได้อะไรตอบแทนเพิ่มตามไปด้วย เหมือนตอนเด็กๆที่พ่อแม่บอกว่ากินผักเข้าไปเยอะๆนะ เดี๋ยวจะได้แข็งแรง แต่พอโตมาก็รู้ว่าบางทีเขาแค่อยากให้เรากินผักเฉยๆนะครับ สัญญาณที่ 8 ทุ่มเทแทบตายแต่ไม่มีใครเห็น บางคนบอกว่าทำดีไม่ต้องให้ใครเห็นก็ได้ ซึ่งผมว่ามันก็ถูก แต่ไม่ใช่ในที่ทำงานนะครับ ในที่ทำงานเราควรได้การยอมรับ ได้รับการชื่นชม หรืออย่างน้อยก็ควรมีคนเห็นความทุ่มเทของเรา ถ้าเราทำงานหนักแทบตาย แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นเลย นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าเราอยู่ผิดที่แล้วครับ สัญญาณที่ 9 ใจลอยบ่อยๆ คิดถึงแต่งานอื่น สุดท้ายนี้ถ้าเรานั่งทำงานอยู่ แต่ใจมันลอยไปคิดถึงแต่งานอื่น อาชีพอื่น หรือไม่ก็เปิดเว็บไซต์หางานอยู่บ่อยๆ นั่นอาจเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนงานแล้วล่ะครับ วันนี้เราได้คุยกันถึง 9 สัญญาณที่บอกว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนงานแล้ว แต่ก่อนจะจบรายการวันนี้ผมอยากฝากอะไรบางอย่างถึงทุกคนที่กำลังฟังอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังมาถึงตรงนี้อาจจะกำลังพยักหน้าอยู่ว่า เออ เราก็เจอแบบนี้เหมือนกัน หรือบางคนอาจจะกำลังคิดหนักว่าแล้วจะทำยังไงดี สิ่งที่ผมอยากจะฝากก็คือ การที่เรารู้สึกอยากเปลี่ยนงานมันไม่ใช่เรื่องผิด และมันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องรู้สึกผิดด้วยนะครับ เหมือนกับการที่ผมชอบบอกน้องๆในทีมเสมอว่าชีวิตคนเราไม่ได้มีแค่ทางเดียว บางทีทางที่เราเดินอยู่ตอนนี้อาจจะไม่ใช่ทางที่ใช่ที่สุดสำหรับเราก็ได้ และการที่เรากล้ายอมรับความจริงข้อนี้ มันกลับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจครับ อย่างที่เราคุยกันวันนี้ลองกลับไปดูสัญญาณทั้ง 9 ข้อก่อน ลองนั่งทบทวนดีๆว่าเราเจออะไรมาบ้าง และถ้าเป็นไปได้ลองคุยกับคนที่เราไว้ใจ อาจจะเป็นเพื่อน พี่น้อง หรือใครก็ได้ที่เขาเคยผ่านจุดนั้นมาก่อน เพราะบางทีครับ การเปลี่ยนงานมันอาจจะเหมือนการเปิดประตูบานใหม่ก็จริง แต่เราก็ไม่รู้ครับว่าข้างหลังประตูบานนั้นมันจะมีอะไรรออยู่ แต่ถ้าเราไม่กล้าที่จะเปิดมันเลย เราก็จะไม่มีวันรู้ว่าโอกาสดีๆที่รออยู่มันเป็นยังไง ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า วันนี้ สวัสดีครับ